คุณอาศัยโทรศัพท์เพื่อช่วยในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน แม้ว่าสมาร์ทโฟนจะเต็มไปด้วยฟังก์ชันอัจฉริยะ แต่ก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง เช่น ตัดสายที่ไม่ต้องการไม่ให้รบกวนชีวิตของคุณ ด้วยเหตุนี้ Whitepages ID จึงมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคุณ ปกป้องตัวเองจากสแปม เราสามารถตรวจสอบสายที่ไม่ต้องการให้แก่คุณ เพื่อหลีกเลี่ยงสายติดต่อเพื่อขายสินค้าหรือสายหลอกลวง แจ้งหมายเลขที่น่าสงสัย คุณสามารถแจ้งหมายเลขเหล่านี้ หรือแจ้งเตือนบุคคลอื่นไม่ให้รับสายเหล่านี้ บล็อกสายที่ไม่ต้องการ Whitepages ID ช่วยให้คุณสามารถบล็อกสายที่ไม่ต้องการได้ คุณจึงสามารถใช้เวลาพูดคุยกับคนที่คุณใส่ใจได้อย่างเต็มที่ ปรับแต่ง ไอ ดี ผู้ติดต่อของคุณ การบล็อกสายที่ไม่ต้องการเป็นเพียงการใช้งานส่วนหนึ่งเท่านั้น คุณยังสามารถปรับแต่งการแสดง Whitepages ID ของคุณ เพื่อให้อีกฝ่ายรับสายของคุณ Whitepages ID รับสายที่สำคัญและบล็อกสายที่ไม่ต้องการ